เราอยู่ในสังคมที่การพูดถึงผู้อื่นเกิดขึ้นตลอดเวลา บางครั้งเป็นการแชร์ข้อมูลเพื่อช่วยเตือนภัย บางครั้งเป็นการระบายความคับข้องใจ และบางครั้งก็กลายเป็นนินทาที่บั่นทอนชื่อเสียงและสุขภาพจิตของเราได้ ข่าวลือเล็กๆ สามารถกระทบงาน มิตรภาพ และความมั่นใจของเราได้อย่างน่าแปลกใจ วันนี้เราจะพาคุณไปดูวิธีสังเกตคนชอบนินทา วิธีรับมือเมื่อเราเป็นเป้า และวิธีวางตัวกับคนเหล่านี้อย่างมืออาชีพ และทำให้เรากลับมาสุขภาพจิตดี สวัสดีครับทุกคน ยิ่งดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟังเพลินเดินเรื่อง วันนี้เราจะมาพูดกันถึงหนึ่งในปัญหาที่ไม่ว่าใครก็ต้องเจอสักครั้งในชีวิต นั่นก็คือ การถูกซุบซิบนินทา ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ที่โรงเรียน ในหมู่เพื่อน หรือแม้กระทั่งในครอบครัว บางครั้งเราก็จะได้ยินเสียงกระซิบจากข้างหลัง หรือลับหลังที่พูดถึงเราในทางที่ไม่ค่อยจะโอเคนัก แล้วคำถามคือ เราจะอยู่กับมันยังไง เราจะรับมือยังไง ไม่ให้ชีวิตเราพัง หรือกลายเป็นทุกข์
ส่วนที่ 1 วิธีสังเกตคนชอบนินทา 1. พูดถึงเรื่องของคนอื่น บ่อยกว่าพูดถึงเรื่องของตัวเอง ไม่ค่อยพูดเรื่องของตัวเอง คนที่ชอบเมาส์มักจะหลีกเลี่ยงไม่พูดเรื่องของตัวเอง เพราะกลัวถูกเอาไปเมาส์กลับ สังเกตว่าวงสนทนาของเขาเต็มไปด้วยเรื่องของคนโน้นคนนี้ ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงาน แทบไม่มีการสะท้อนตัวเอง หรือพูดถึงเป้าหมายของตัวเองเลย เปิดเผยความลับของคนอื่น คนประเภทนี้มักใช้ความไว้ใจในการได้รับข้อมูลแล้วไปปล่อยต่อ มักพูดถึงคนอื่นในแง่ลบเสมอ เวลาเจอคนแบบนี้สังเกตง่ายเลยครับ เขามักจะเอาเรื่องราวคนอื่นมาเล่าแบบเสียหาย นี่เป็นสัญญาณว่าการคุยของเขาอาจยึดโยงกับความรู้สึกเหนือกว่า หรือใช้เรื่องคนอื่นเป็นเชื้อเพลิงทางสังคม
2. เปลี่ยนเรื่องทันทีเมื่อคุณเดินเข้าไป ถ้าเวลาเราเดินเข้าไปแล้วเขาหยุดคุย หัวเราะกลบเกลื่อน หรือเปลี่ยนเรื่องทันทีที่คุณเข้าร่วมวงสนทนา อันนี้เป็นสัญญาณชัดว่า เขาอาจจะกำลังพูดถึงเรา หากคนเปลี่ยนเรื่องทันทีที่คุณเข้ามา อาจกำลังนินทาคุณอยู่ บรรยากาศแปลกๆ เงียบกริบ สีหน้าเปลี่ยนเวลาเจอคุณ จากยิ้มแย้มเป็นเกรงๆ เหมือนเพิ่งพูดถึงคุณ เป็นสัญญาณคลาสสิกว่าเพิ่งมีหัวข้ออ่อนไหว หรืออาจเกี่ยวกับคุณ หากเกิดซ้ำๆในหลายวง น่าประเมินว่า คุณอาจเป็นเป้าตัวละครในบทสนทนาเหล่านั้น
3. รายละเอียดเกินจริง หรือมีสีสันเกินจำเป็น ผู้คนนินทามักแต่งเติมเพื่อให้เรื่องเล่าน่าสนใจขึ้น ถ้าคุณได้ยินข้อมูลที่ไม่มีวันรู้ได้จากแหล่งตรง หรือมีการเล่าแบบดราม่าเพื่อเรียกอารมณ์ ให้ถือว่าเป็นสัญญาณเตือน ชอบเล่าเกินจริง แต่งเติมสีสัน เรื่องเล็กน้อยถูกขยายให้ใหญ่เกินจริง ถ้าได้ยินเนื้อหาที่ไม่สมเหตุสมผลเกินไป มีโอกาสสูงว่ามันถูกแต่งให้สนุกขึ้น เขารู้เรื่องของคุณมากกว่าที่คุณเล่าเอง สังเกตว่ามีคนรู้ข้อมูลส่วนตัวของคุณเกินกว่าที่คุณบอก เช่น พูดอะไรที่คุณไม่ได้เล่าให้พวกเขาฟัง เรื่องเล็กๆ ในชีวิตเรามักจะถูกขยายหรือบิดให้แย่ลง เช่น แค่ลืมส่งงาน แต่ถูกพูดต่อว่าขี้เกียจทำงานไม่เป็น
4. เปิดเผยความลับของคนอื่น ถ้าเขามักเปิดประโยคด้วยคำว่า อย่าบอกใครนะ ใช้คำพูดมีนัยเช่น เออ เธอเห็นไหม แต่ช่างเหอะ ไม่พูดดีกว่า พูดให้ค้างคาใจแล้วทิ้งบอม หรือชอบเปิดเผยความลับของคนอื่นให้ฟัง นั่นหมายความว่า เขาก็อาจทำแบบเดียวกันกับเรื่องของคุณเช่นกัน คนประเภทนี้มักใช้ความไว้ใจในการได้รับข้อมูลแล้วปล่อยต่อ
5. ชอบถามเรื่องส่วนตัวเกินความจำเป็น เขาสนใจเรื่องส่วนตัวของคุณมากเกินไป เช่น เรื่องเงินเดือน ความสัมพันธ์ หรือชีวิตครอบครัว อาจดูเหมือนอยากรู้จริง ๆ เวลาอยู่ด้วยจะชอบถามซักไซ้อ้าว เมื่อคืนไปไหนมาหรอ ไปกับใคร ทำอะไร อยากรู้ไปหมดทุกเรื่อง แต่แท้จริงแล้ว เขาไม่ได้อยากรู้ เขาอาจกำลังสะสมข้อมูล เพื่อเอาไปเป็นวัตถุดิบ เพื่อนำไปนินทา เขาอยากเอาไปเล่าต่อ
6. ชวนให้คุณเข้าร่วมวงด้วยการถามจี้จุด คำถามประเภท เธอว่าจริงไหมว่า เคยมีปัญหากับเขาไหม ถูกออกแบบให้คุณเผลอเปิดเผยสิ่งลับ เพื่อป้อนเข้าระบบนินทา ระวังไว้ 7. ภาษากาย โน้มตัวเข้าหา ลดเสียง เหลือบมองรอบๆ การนินทามักใช้สัญญาณลับทางกาย เช่น การกระซิบ การขยิบตา หรือการส่งสัญญาณว่าต้องเก็บความลับ ยิ่งลับ ยิ่งน่าฟัง ยิ่งยากจะหยุด 8. มักมีคำตัดสินชัดเจนในทุกเรื่อง คนชอบนินทา มักปิดท้ายด้วยข้อสรุปแรงๆ เช่น สรุปคือเขานิสัยไม่ดี แทนการตั้งคำถาม หรือเว้นพื้นที่ให้ความเป็นไปได้อื่นๆ 9. ชอบคบหากับคนที่เอออไปด้วยง่าย ๆ เพราะการนินทาต้องการผู้ฟังที่ไม่ทักท้วง จึงมักรวมกลุ่มคนที่เกรงใจ ไม่อยากขัด เพื่อให้วงลื่นไหล 10. ไม่ค่อยกล้าพูดตรงกับเจ้าตัว ถ้าเรื่องที่พูดถึงไม่เคยถูกนำไปคุยกับคนต้นเรื่องอย่างตรงไปตรงมา นั่นคือวงจรนินทาที่สมบูรณ์แล้ว และเสี่ยงทำลายความไว้วางใจของทั้งองค์กร
ส่วนที่ 2 ทำอย่างไรเมื่อโดนนินทา แยกแยะว่าอะไรคือเรื่องจริง อะไรคือเรื่องแต่ง ถ้ามีส่วนผิดจริงก็ควรแก้ แต่ถ้าไม่จริงก็อย่าเก็บมาใส่ใจเกินไป ใช้ผลงานพิสูจน์ตัวเอง คนเก่งจริงคำพูดลบๆก็มักสู้ไม่ได้ อย่าไปเล่นเกมเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องนินทากลับ เลือกวงสนทนาให้ดี ถ้าเจอกลุ่มที่ชอบเมาส์บ่อยๆ ก็เลี่ยงซะ หาคนที่ไว้ใจได้คุยเพื่อระบาย ลดความกดดัน ใช้อารมณ์คูณรับมือ เช่น ถ้าเขาว่าคุณมาสาย ก็พูดติดตลกว่า สงสัยนาฬิกาผมต้องเข้าศูนย์ เก็บหลักฐานถ้าจำเป็น หากการนินทากลายเป็นการใส่ร้าย คุยตรงๆ อย่างมีมารยาท หากเรื่องบานปลายอาจถามไปตรงๆว่า ได้ยินว่ามีคนเข้าใจผมผิดเรื่องนี้ อยากชี้แจงให้ถูกต้อง โฟกัสที่งานและเป้าหมายชีวิต มากกว่าจะเสียเวลาไปกับคำพูดไร้สาระ ใช้ผลงานพิสูจน์ คนพูดอาจพูดได้ แต่สิ่งที่ปิดปากทุกคนได้ดีที่สุดคือ ผลงานที่เราทำออกมา ใช้ความเงียบเป็นเกราะ การไม่ตอบโต้ ไม่ขยายความ บางครั้งเป็นวิธีที่ทำให้เรื่องเงียบไวที่สุด สร้างภาพลักษณ์ที่มั่นคง ถ้าเรายืนหยัดในสิ่งที่เราเป็น คนอื่นจะเริ่มแยกแยะได้เองว่าคำพูดลบๆ ไม่น่าเชื่อถือ โฟกัสที่หน้าที่หลักของเรา จำไว้ว่าเราไปทำงานเพื่อเงินเดือนและการเติบโต ไม่ใช่ไปเล่นเกมดราม่า เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง คำพูดลอยๆ ไม่ได้ทำให้เราตัวเล็กลง เว้นแต่เราจะเก็บมันมาคิดเอง ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ความจริงจะค่อยๆ ลบล้างคำลือ ฝึกใจไม่ยึดติด สุดท้ายคำพูดก็คือเสียงลมผ่านหู
ส่วนที่ 3 วิธีวางตัวระยะยาว หลัก 3 คำถามก่อนพูด จริงไหม ดีไหม มีประโยชน์ไหม ทำตนเป็นตัวอย่างของการสื่อสารที่รับผิดชอบ ถ้าคำตอบข้อใดคือไม่ ให้หยุดหรือปรับวิธีเล่า เช่น เล่าเชิงเรียนรู้ ไม่ใช่เชิงตัดสิน จำกัดการเปิดเผยเรื่องส่วนตัว ไม่ใช่ระแวงทุกคน แต่ปรับระดับข้อมูลให้เหมาะกับความน่าเชื่อถือของผู้ฟัง เรื่องที่ยังไม่พร้อมรับการตีความ เก็บไว้กับคนที่ไว้วางใจจริง ๆ เน้นคุยเรื่องงาน เป้าหมาย การพัฒนา พาวงสนทนาไปสู่สิ่งสร้างสรรค์ เช่น สิ่งที่เรียนรู้จากโปรเจกต์ ความคืบหน้า เป้าหมายไตรมาสหน้า คนที่ชอบนินทามักยืนไม่ถนัดในวงที่เน้นการเติบโต
ให้รางวัลพฤติกรรมที่ดี ถ้าเห็นใครแก้ข่าวให้ถูก หรือปกป้องคนที่ไม่อยู่ตรงนั้น ชื่นชมเขาต่อหน้าอย่างจริงใจ บรรยากาศทีมจะค่อยๆ เปลี่ยนจากลับลวงพราง เป็นไว้วางใจ เชิญชวนคุยตรง สร้างวัฒนธรรม มีอะไรรบกวนใจเราคุยกันตรงๆ อาจตั้งเวลา feedback รายเดือน1ต่อ1หรือเปิดช่องทางรับเรื่องส่วนตัว เพื่อให้คนไม่ต้องไประบายในที่ลับ วางกติกากลุ่มแบบจับต้องได้ เช่น ห้ามบอกเล่าเรื่องส่วนตัวที่เจ้าตัวไม่ได้อนุญาต หรือถ้าพูดถึงใครในเชิงปรับปรุง ต้องเชื่อมกลับไปหาเจ้าตัวเสมอ เมื่อกติกาถูกพูดออกมาชัดๆแล้ว ทุกคนจะรู้ว่าพฤติกรรมแบบไหนรับได้ไม่ได้ บริหารความสัมพันธ์ ใกล้ กลาง ไกล ไม่จำเป็นต้องตัดขาดทุกคนที่เคยนินทา แต่จัดระยะให้เหมาะสม คนที่ไว้ใจได้อยู่ใกล้ คนที่ยังไม่น่าไว้ใจ รักษามารยาท แต่เว้นช่องว่าง ปกป้องพื้นที่ปลอดภัยของใจเรา ดูแลสุขภาพใจตัวเองอย่างสม่ำเสมอ นินทาทำให้เราเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัว ฝึก 3 สิ่ง คือ การนอนให้พอ การขยับร่างกายสั้นๆ ระหว่างวัน และการบันทึกขอบคุณหรือ gratitude วันละ 3 เรื่อง ความยืดหยุ่นทางใจจะกลับมาเร็วขึ้น แยกตัวตนออกจากภาพลักษณ์ที่คนพูดถึง คนพูดอะไรก็ได้ แต่คุณนิยามตัวเองจากคุณค่าที่คุณถือ และการกระทำที่คุณทำทุกวัน สรุปวันละหนึ่งประโยค คือ วันนี้ฉันเป็นคนแบบที่ฉันอยากเคารพไหม ให้ประโยคนี้ดังกลบเสียงนอกวง เลือกสนามที่คุ้มค่า ไม่ต้องชนะทุกศึก เลือกชี้แจงเฉพาะเรื่องที่กระทบงาน ความปลอดภัย หรือชื่อเสียงในระยะยาว ที่เหลือปล่อยให้คุณภาพของงานและกาลเวลาเป็นผู้พิพากษา
การนินทาเป็นข้อเท็จจริงทางสังคมที่เราเลี่ยงไม่ได้ทั้งหมด แต่เราควบคุมท่าทีและขอบเขตของเราได้ เสียงนอกวงจะเบาลง เมื่อเรายืนอยู่บนคุณค่าเดิมอย่างมั่นคง พูดด้วยความจริง ใส่ใจความสัมพันธ์ แต่ไม่ละเลยศักดิ์ศรีของตัวเอง เลือกศึกที่คุ้มค่า และดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงพอ จะไม่ไหวเอนตามลมข่าวลือ สิ่งสำคัญคือการรู้จักรับมือให้เป็น ไม่เอาชีวิตไปผูกกับคำพูดของใคร และเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้เราเติบโต สุดท้ายนี้อย่าลืมครับว่า คนที่ถูกพูดถึง ก็คือคนที่มีคุณค่าพอจะทำให้คนอื่นสนใจ ถ้าใครไม่ถูกพูดถึงเลย บางครั้งอาจหมายถึงเขาไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยก็ได้ ดังนั้นแทนที่จะเสียใจกับการถูกนินทา ขอให้ใช้มันเป็นแรงผลักให้เราพัฒนาตัวเองทำงานให้เก่งขึ้น ใจเราแข็งแรงขึ้น แล้ววันหนึ่ง เสียงนินทาจะกลายเป็นเพียงเสียงรบกวนเล็กๆ ที่ไร้ความหมาย
หากวันนี้คุณกำลังเจ็บจากคำพูดลับหลัง ขอส่งกำลังใจให้รู้ว่า คุณมีคุณค่ามากกว่านั้น และคุณมีเครื่องมือใหม่แล้ว ลองเริ่มจากข้อเดียวที่ทำได้ทันที แล้วความเปลี่ยนแปลงจะเริ่มคลื่นเล็กๆ ตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ